สิบ อันดับประเทศที่ยากจนที่สุดในอาเซียน ซึ่งในนั้นจะมีลาวเฮาหรือบ่เดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมวิดีโอนำกันเลย สบายดีกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษแก้ว สาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะซึ่งมื้อนี้ได้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะซึ่งมื้อนี้สาวเกษแก้วก็มีเรื่องราวและข่าวๆดีๆที่ว่าจะเอามาฝากมาต้อนพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนั่นเองเนาะ สิบ อันดับประเทศที่ยากจนที่สุดในอาเซียนนั่นเองเนาะพี่พี เอฟ ซี ซึ่งสาวลาวก็อยากรู้ว่าประเทศลาวของเราจะอยู่อันดับที่เท่าใดเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอนำกันเนาะก่อนที่ไปรับชมคลิปวิดีโอก็ต้อง อ่าฝากเป็นกำลังใจแล้วฝากกดไลค์ให้กับสาวลาวนำเด้อไป พี เอฟ ซี เราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันเลยเนาะว่าเรื่องราว อ่าประเทศลาวเราจะอยู่อันดับเท่าใดนั่นเองเนาะ
เอเชียเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว่า สิบเจ็ดจุดสอง ล้านตารางไมล์ และเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรกว่า สี่จุดห้า พันล้านคน เอเชียมีประเทศที่มีความเจริญเป็นอย่างมาก อาทิประเทศจีน อินเดีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ จีนและอินเดียมีประชากรมากที่สุดในโลก โดยมีประชากร หนึ่งจุดสี่สี่ พันล้าน และ หนึ่งจุดสามแปด พันล้านคนตามลำดับ แต่ก็มีประเทศอื่นที่ไม่เจริญมากนักนะครับ ด้านล่างเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียบนพื้นฐานของ จี ดี พี ต่อหัว จี ดี พี ต่อหัวมักถือเป็นตัวบ่งชี้มาตรฐานการครองชีพในประเทศประเทศหนึ่ง เนื่องจากมันสะท้อนถึงความมั่งคั่งโดยเฉลี่ยของผู้อยู่อาศัยในประเทศนั้นๆนะครับ อันดับที่ สิบ ประเทศอินเดีย รายชื่อประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชียอันดับที่ สิบ คืออินเดีย ซึ่งคุณอาจแปลกใจที่อินเดียติดเข้ามาในลิสต์นี้ด้วย แต่ถ้าวัดตาม จี ดี พี ต่อหัวของอินเดียอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ แม้จะมีเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับที่ ห้า ของโลกในแง่ของ จี ดี พี แต่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอินเดีย หรือ สองร้อยหกสิบเก้า ล้านคน อาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน สาเหตุของความยากจนในอินเดียได้แก่ การไม่รู้หนังสือ การเลือกปฏิบัติทางเพศ การกระจายความมั่งคั่งที่ไม่เท่าเทียมกัน และจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับ อันดับที่ เก้า ประเทศปากีสถาน ปากีสถานเป็นประเทศที่ยากจนเป็นอันดับที่ เก้า ในเอเชีย ด้วย จี ดี พี ต่อหัว หนึ่งพ พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ ทำให้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในปากีสถานต้องอยู่อย่างแร้นแค้น แม้ว่าประเทศนี้จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมายก็ตาม นี่เป็นเพราะสาเหตุหลายประการรวมถึงการคอร์รัปชัน และการชิงอำนาจในรัฐบาลปากีสถาน ความขัดแย้งทางศาสนาและทางโลก และการขาดอุดมคติในระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้ประเทศยังใช้จ่ายเงินส่วนใหญ่ของค่าใช้จ่ายของประเทศในด้านการป้องกันประเทศ และด้วยเหตุนี้ประเทศจึงใช้จ่ายเพียง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งหมดไปกับการศึกษา สิ่งที่ทำให้ประชากรประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศไม่ได้รับการศึกษานั่นเองนะครับ อันดับที่ แปด ประเทศซีเรีย ด้วย จี ดี พี ต่อหัวที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ ซีเรียจึงเป็นประเทศในเอเชียที่ยากจนที่สุดเป็นอันดับที่ แปด ชาวซีเรียประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาศัยอยู่เท่ากับหรือต่ำกว่าระดับความยากจน ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สาเหตุที่ความยากจนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นเพราะสงครามกลางเมืองในซีเรีย ความขัดแย้งได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านการดูแลสุขภาพ สถาบันการศึกษาและโรงเรียน การศึกษาเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการหลุดพ้นจากความยากจน และเด็กๆชาวซีเรียราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เข้าโรงเรียนอีกต่อไปเนื่องจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซีเรียประสบปัญหาเงินเฟ้อในระดับสูงมาก โดยแตะระดับสูงที่สุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ อันดับที่ เจ็ด ประเทศเมียนมา เมียนมาเป็นประเทศที่ยากจนเป็นอันดับที่ เจ็ด ของเอเชีย จี ดี พี ต่อหัวของพม่าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ดอลลาร์ ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอาศัยอยู่ในความยากจน และความยากจนสูงเป็น สอง เท่าในพื้นที่ชนบท ซึ่งมีประชากรประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาศัยอยู่ ปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโตช้าคือการวางแผนของรัฐบาลที่ไม่ดี ความไม่สงบภายใน การขาดการลงทุนจากต่างประเทศ การขาดดุลการค้าจำนวนมาก โครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เพียงพอ และความรู้ในการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติของประเทศนั่นเองนะครับ อันดับที่ หก ประเทศกัมพูชา จี ดี พี ต่อหัวของกัมพูชาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ ในฐานะประเทศที่ยากจนเป็นอันดับที่ หก ในเอเชีย กัมพูชามีทรัพยากรบุคคลน้อยมาก และมีความไม่เท่าเทียมกันทางรายได้อย่างกว้างขวาง แม้จะประสบความสำเร็จทางเศรษฐกิจเมื่อไม่นานมานี้ แต่ประเทศก็ต่อสู้กับความยากจน และรัฐบาลได้ดำเนินการเพียงเล็กน้อยในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นเพื่อช่วยให้ประชาชนหลายล้านคนหลุดพ้นออกจากความยากจนที่กำลังเผชิญนี้อยู่นะครับ อันดับที่ ห้า ประเทศคีร์กิสถาน ด้วย จี ดี พี ที่ หนึ่งพันสี่ ดอลลาร์ คีร์กิสถานเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดเป็นอันดับที่ ห้า ในเอเชีย คีร์กิสถานมีรายได้ประชาชาติขั้นต้น หรือ จี เอ็น ไอ ต่ำที่สุดเป็นอันดับที่ สอง ในยุโรปและเอเชียกลาง และประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมีชีวิตต่ำกว่าเส้นความยากจน ปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดสำหรับความยากจนในคีร์กิสถาน คือการพึ่งพาการเกษตรและช่องว่างในความรู้และทรัพยากรในหมู่ประชาชน คีร์กิสถานยังมีทรัพยากรธรรมชาติเพียงไม่กี่แห่งที่เป็นที่ต้องการของคนทั่วโลก และสามารถส่งออกได้เฉพาะฝ้ายและยาสูบเท่านั้น นอกจากนี้ยังขาดบริการด้านการธนาคารและการเงินในประเทศ ทำให้ประชาชนไม่สามารถลงทุน ทำให้ขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจ อันดับที่ สี่ ประเทศเยเมน เยเมนมี จี ดี พี ต่อหัว แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ตามที่องค์การสหประชาชาติเยเมนอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศ ในดัชนีการพัฒนามนุษย์หรือ เอช ดี ไอ ซึ่งหมายความว่าเป็นประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ความยากจนของเยเมนเกิดจากสงครามกลางเมือง การทุจริต และการจัดการทางเศรษฐกิจที่ผิดพลาด เนื่องจากสงครามกลางเมืองทำให้ชาวเยเมนจำนวนมาก ตกอยู่ใต้เส้นความยากจน ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอาศัยอยู่ภายใต้เส้นความยากจน และ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดว่ายากจนมาก อันดับที่ สาม ประเทศทาจิกิสถาน ด้วย จี ดี พี ต่อหัว เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ทาจิกิสถานเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดอันดับที่ สาม ในเอเชีย การขาดโครงสร้างพื้นฐานทำให้เศรษฐกิจของทาจิกิสถานหยุดชะงัก คนที่มีความรู้ความสามารถหลายคนเดินทางออกจากประเทศ เพื่อค้นหาโอกาสในการทำงานที่ดีขึ้น ทำให้ทาจิกิสถานเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบการโอนเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้สงครามกลางเมืองของทาจิกิสถานได้ทำลายโรงเรียนประมาณหนึ่งในห้าของโรงเรียนในประเทศ ทำให้เด็กๆไม่สามารถได้รับการศึกษาซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดในการลดความยากจนนั่นเองนะครับ อันดับที่ สอง ประเทศเนปาล เนปาลเป็นประเทศที่ยากจนเป็นอันดับที่ สอง ในเอเชีย จี ดี พี ต่อหัวของเนปาลอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบแปด ดอลลาร์ ความยากจนของเนปาลเกิดจากความไม่มั่นคงทางการเมืองและการคอร์รัปชัน การขาดอุตสาหกรรมและการพึ่งพาเกษตรกรรม แม้จะอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมาย แต่เนปาลก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของตนโดยการขายให้กับประเทศอื่นๆที่เข้ามาลงทุนนั่นเองนะครับ อันดับที่หนึ่ง ประเทศเกาหลีเหนือ จากข้อมูลที่มีอยู่ณปัจจุบัน เกาหลีเหนือเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชีย โดยมี จี ดี พี ต่อหัวเพียง หกร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ความยากจนในเกาหลีเหนือเกิดจากการปกครองโดยระบบเผด็จการ ตลาดเสรีแทบไม่มีอยู่จริงในเกาหลีเหนือ ในปี สองพันยี่สิบ คาดว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเกาหลีเหนือ อาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนของประเทศนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราว
โอ้ เป็นจั่งใดน่าแปลกใจบ่ พี่ๆ เอฟ ซี เป็นหยังคือบ่มีประเทศลาวเราเนาะ เออ ประเทศลาวก็เป็นประเทศที่ยากจนอีกแบบหนึ่งเนาะ เพราะว่า เป็นประเทศที่ โอ้โห แบบ อืม แต่ก็แอบตื่นเต้นตื่นใจอยู่เนาะ บ่มีประเทศลาวนั่นเองเนาะ โอ้โห พี่ๆ เอฟ ซี นี่ก็เป็นประเทศที่ว่ายากจนที่สุดนั่นเองในเอเชียเนาะ ซึ่งแบบ อืม ก็มีฮอดสิบประเทศแต่บ่มีประเทศลาวเรานั่นเองเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี อุตส่าห์ลุ้นกันอยู่เนาะ เอาละเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สาวเกดแก้วก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะขอบคุณขอบใจที่ว่าติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของสาวเกดแก้วมาตลอดนั่นเองแล้วก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจนะเนาะ support สาวลาวคนนี้แน่เด้อ